มาจ้า ต้มขนมจีนแล้วนะคะ เราใช้เป็นขนมจีนตัวนี้นะคะ ที่ไอซ์แลนด์ แต่ว่ามันจะมีขายหลายๆตัว แต่ว่าแม่อันชอบใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อเนี้ย เส้นมันจะเล็ก เราชอบกินเส้นเล็กๆเนาะ นี่ค่ะ อร่อย ต้มในน้ำเดือด เจ็ดนาที หกนาทีเนาะ แล้วแต่นะคะ เส้นที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เส้นเล็กๆ เห็นไหมคะ เส้นเล็กๆ โอ้ อันนี้ต้มสองจับ เยอะมาก แล้วก็น้ำยาของเราเป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องที่ไอซ์แลนด์เป็นยี่ห้อนี้นะคะ Mackerel ใน tomato sauce ค่ะ นี่เลย ต้มใส่กับพริกแกงอะไรก็ได้ พริกแกงใต้หรือพริกแกงอะไรก็ได้นะคะ แต่ขอให้มีกระชายค่ะ นี่เลยน้ำยาข้นๆของเราเผ็ดๆ ของแม่อันน่ะใช้พริกแกงใต้ผสมกับพริกแกงกระปุกที่เขาขายตามท้องตลาดนะนะคะ ใส่สองกระป๋องก็จะได้เนื้อเน้นๆอย่างนี้เลย ป๊าด เป็นยังไง เป็นยังไง นี่ อ่ะ ผักของเราใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่ก็ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ค่ะ นี่กินกับใบสะระแหน่ ใครชอบกิน ใครชอบกินขนมจีนกับใบสะระแหน่บ้าง นี่เลย มากินแซ่บๆ มากินด้วยกันเด้อ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักที่ซื้อที่นี่นะคะ เป็นผักสลัด ก็มาดัดแปลงกินกับนี่ สีกๆเลยค่ะ อืม น้ำลายไหล แล้วก็จะโคเลโคเลใส่กันอย่างนี้เลย อันนี้เป็นคลิปกินคลิปแรกนะคะ จะลองทำดูเพราะเราได้อุปกรณ์มาใหม่ ก็เป็นไฟ อืม อืม อร่อยมาก เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ปลาร้ากับผงชูรสสองอย่างเองค่ะ เครื่องปรุง อืม อร่อยแซ่บ ทำทีนึงก็เก็บได้กิน สองสามวันนะคะ คนที่นี่เขาก็จะกินของแบบประหยัดเนาะ เพราะว่าหาของยากแล้วก็ค่อนข้างราคาแพง เราก็จะใส่ตู้เย็นได้กินหลายๆมื้อ ถ้าอยากได้กินหลายๆเดือนนี่ก็ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แล้วเวลาจะกินก็เอามาใส่ไมโครเวฟกิน อืม แซ่บ อืมถ้ามีถั่วงอกเลย ใช่เลย ลูกชิ้นปลาใช่เลย อันนี้เป็นลูก อันนี้เป็นน้ำยาป่า น้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ อืม อืม แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แซ่บกว่านี้ก็ส้มตำแล้วค่ะ อืม แซ่บ อ๋ออร่อย อร่อย อร่อย อันนี้เป็น อันนี้เป็นอาหารเช้าของดิฉันนะคะ อาหารเช้าที่กิน อะไรก็ได้ อืม อ๋อแซ่บมาก อร่อยเผ็ด พริกแกงใต้นี่เผ็ด อร่อยแซ่บ อืม หมดแล้วค่ะ แซ่บอ๋อ คำใหญ่ๆคำสุดท้าย อ๋อ อืมอืม อร่อย อือหือ แซ่บแซ่บ